ถามว่าเมืองคืออะไร จริงแล้วเมืองคือตลาดแรงงานนะมันจะมีแรงงานหลากหลายประเภทเลยที่เป็นผู้ขับเคลื่อนเมือง นั้นเมืองเนี่ยเราจะมีกลุ่มคนทำงานหลายรูปแบบโดยเฉพาะกลุ่มทำงานที่เป็นระดับฐานรากอ่ะที่เป็นรากหญ้าเนี่ยเป็นคนสำคัญในการขับเคลื่อนเมืองเลยนะครับอาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างเป็นกลุ่มรปภ.กลุ่มแม่บ้านกลุ่มนี้จริงแล้วกทมมีบทบาทที่สำคัญเพราะว่าเราเป็นคนให้บริการสาธารณสุขขั้นพื้นฐานระบบสมัชชาเนี่ยมันตอบโจทย์ประชาชนได้แท้จริงทั้งในแง่ของตัวนโยบายเองหรือแม้กระทั่งความโปร่งใสในการดำเนินการ
สมัชชาสุขภาพกรุงเทพมหานครเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2563 โดยมีที่มาจากพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช 2550 มาตรา 40 ที่กำหนดให้แต่ละพื้นที่ต้องจัดสมัชชาสุขภาพเฉพาะประเด็น เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนและหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ และนำไปสู่การเสนอแนะนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพของประชาชน กรุงเทพมหานครก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีคณะกรรมการสนับสนุนการจัดและขับเคลื่อนมติสมัชชาสุขภาพกรุงเทพมหานครหรือเรียกว่าคจสก.ซึ่งมีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธาน
ถ้าเกิดนโยบายเนี่ยมาจากผู้ที่รับบริการหรือว่าผู้ที่ต้องการใช้นโยบายนั้นเนี่ยก็จะมีประโยชน์สูงสุดเลยตามหลักผมว่าภาษาอังกฤษมันคือว่า empathy อ่ะคือต้องเข้าใจจิตใจของผู้ใช้จะได้เกิดผู้ใช้ การบริการรับบริการเนี่ย สามารถให้ข้อมูลได้ว่าต้องการอะไรเนี่ยผมว่ามันจะตอบโจทย์ได้ตรงแล้วก็ใช้ทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ
คณะกรรมการคจสก.แต่งตั้งอนุกรรมการ2คณะได้แก่คณะอนุกรรมการบริหารและเตรียมความพร้อมกลุ่มเครือข่ายที่มีนายแพทย์ชวินสิรินาคเป็นประธานอนุกรรมการ และคณะอนุกรรมการวิชาการที่มีนางภารณีสวัสดิรักษ์เป็นประธานอนุกรรมการ ร่วมดำเนินงานโดยสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครสำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานครสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพทำหน้าที่เลขานุการร่วมกัน สำหรับปีนี้จะมีการจัดสมัชชาสุขภาพกรุงเทพมหานครครั้งที่ 3 ในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 ภายใต้ธีมกรุงเทพเมืองสุขภาวะ ปลอดภัย เศรษฐกิจดีสร้างได้
จะมีประเด็นที่จะเข้าสู่การพิจารณาของผู้แทนกรุงเทพมหานครทั้งหลายใหญ่ๆอยู่2เรื่อง คือเรื่องเศรษฐกิจที่ปลอดภัยท่ามกลางความหลากหลายความต้องการที่หลากหลายของคนหลายกลุ่มในกรุงเทพว่าจะจัดการมันยังไงกับอีกเรื่องคือเรื่องการระบบ การดูแลสุขภาพทุกกลุ่มวัยด้วยระบบ สุขภาพในเขตเมืองที่เน้นคุณค่า
จากข้อเสนอแนะประเด็นนโยบายสาธารณะกว่า 62 เรื่อง โดยผู้เข้าร่วมกว่า 1,000 คน รวบรวมประเด็นพร้อมสมุดปกขาว ข้อเสนอนโยบายภาคประชาชน เครือข่ายปลุกกรุงเทพ 6 มิติ ผ่านกระบวนการเวิร์กช็อป พัฒนาข้อเสนอเชิงนโยบาย 5 ครั้ง สังเคราะห์ออกมาเป็น 2 ระเบียบวาระได้แก่ ระเบียบวาระที่ 1 พื้นที่เศรษฐกิจปลอดภัย ภายใต้ความหลากหลาย ระเบียบวาระที่ 2 สุขภาพดีทุกช่วงวัยด้วยระบบสุขภาพเขตเมืองที่เน้นคุณค่า ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการหาฉันทมติในที่สุด
ประเด็นหรือวาระที่จะพิจารณาเนี่ยก็มาจากพี่น้องประชาชนภาคีเครือข่ายนะครับซึ่งแต่ละประเด็นก็จะมีภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องมากมาย อย่างเช่น สมมุติว่าเรื่องของเศรษฐกิจก็จะมีภาคีเครือข่ายที่ทำงาน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคประชาชน ประชาสังคม หรือภาคเอกชนก็ตามที่ทำเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นก็จะมีจำนวนหลากหลาย และอีกประเด็นอีกวาระหนึ่งเรื่องสุขภาพ ก็จะมีภาคีเครือข่าย เพราะฉะนั้นถ้ารวมๆแล้วเนี่ยจริงๆภาคีเครือข่ายในภาพรวมเนี่ยมีหลายร้อย นะครับภาคีเครือข่าย
การพัฒนาประเด็นเนี่ยเราเอามาจากทุกข้อเสนอของภาคีเครือข่าย คือเรามีการประกาศ ว่าภาคีเครือข่ายในกทมไม่ว่าจะเป็น ชุมชน หน่วยงานหรือเอกชนใครมีข้อเสนออยากทำนโยบายเรื่องอะไรเราเชิญมาคุยกัน เราไม่ได้หยิบเลือกขึ้นมาชิ้นหนึ่งแล้วเอาไปทำแต่เรามาหาตัวร่วมนั่นคือกระบวนการขั้นที่หนึ่งคือ ทุกความเห็นมีคุณค่าเราเอาทุกความเห็นเนี่ยมาหาจุดเชื่อม
กระบวนการพัฒนานโยบายสาธารณะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร จะขับเคลื่อนผ่านเครื่องมือธรรมนูญสุขภาพ ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาควิชาการ ภาคประชาสังคม มีภาคียุทธศาสตร์ร่วมลงมือทำงาน คือ สช สสส สปสช พอช กทม และมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มรัตนโกสินทร์ 5 สถาบัน เป้าหมายเพื่อให้เกิดการเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็ง ให้เป็นยุทธศาสตร์สำคัญของพื้นที่ โดยผ่านกองทุนหลักประกันสุขภาพกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ตลอดจนผลักดัน ขยายผล ข้อเสนอเชิงนโยบายผ่านคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชน เขตพื้นที่ 13 กรุงเทพมหานคร
อยากจะเข้าใจมากขึ้นถึงมิติของคนที่มีส่วนร่วมในกรณี สุขภาพ หรือว่าในกรณีของเศรษฐกิจใช่ไหมคะ นะคะแล้วก็มาคิดว่าแต่ละคนแต่ละ ภาคส่วนเนี่ยมีข้อจำกัดหรือว่ามีความอยากได้ในมุมมองเขายังไง เราเองก็มีหน้าที่รวบรวมใช่ไหมคะแล้วก็เอาไปออกเป็นข้อปฏิบัติที่ทำให้ เมืองเนี่ยน่าอยู่ที่สุดสำหรับคนทุกคนค่ะ
หลังจากที่เราทำสมัชชาสุขภาพเสร็จเนี่ย ทางสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ ก็จะเอามติของชาวกรุงเทพที่เกิดจากการจัดสมัชชาเที่ยวนี้ นำเสนอคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ และอาจจะต่อไปยังคณะรัฐมนตรีเพื่อผลักดันเป็นนโยบายของประเทศต่อไป
มาร่วมสร้างสรรค์นโยบายสาธารณะแบบมีส่วนร่วม เพื่อทำให้กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าอยู่ของทุกคน